ยินดีกับพี่ท่านนี้นะครับผมที่ได้วางแผนทำประกันสุขภาพแบบเหมาจ่าย 15 ล้านเข้าห้อง 6,000 บาทนะครับผมซึ่งลูกค้าท่านนี้นะผมเป็นเพศชายนะครับผมอายุ 35 ปี อาชีพธุรกิจส่วนตัวนะครับผมเราได้วางแผนพูดคุยกันนะครับผมในการทำประกันสุขภาพแบบเหมาจ่ายนะครับผมแผน 15 ล้านบาทเข้าห้อง 6,000 บาทนะครับผมและก็มีการพ่วงสัญญาเพิ่มเติมรพโกนะครับผมหรือว่าการชดเชยรายวัน 2,000 บาทนะครับผมในกรณีที่เราเนี่ยเข้ารับการแอดมิดในโรงพยาบาลนั่นเองนะครับผมเนื่องจากก่อนหน้านี้ครับผมพี่เขาก็ได้เข้ารับการรักษาเอกชนนะครับผมโดยที่จะใช้เงินของตัวเองในการจ่ายอยู่แล้วนะครับผมการที่เขาเจ็บป่วยนะครับผมและได้ไปรักษาในโรงพยาบาลเอกชนที่มีการบริการดีๆนะครับผมบรรยากาศดีนะครับผมเขารู้สึกว่าเขาเนี่ยหายเร็วขึ้นแล้วก็ไม่ต้องคิดมากนะครับผมแตกต่างกับการที่เขาเนี่ยได้รักษาตัวหรือว่าพักผ่อนอยู่ที่บ้านหรือว่าโรงพยาบาลรัฐนั่นเองนะครับผมเขารู้สึกว่ามันเหมือนกับเขาไม่ค่อยได้พักนะครับผมมีความกังวลอยู่ตลอดนะครับผมพี่เขาจึงอยากทำประกันสุขภาพเอาไว้นะครับผมเวลาเกิดการเจ็บไข้ได้ป่วยจะได้เข้ารับการรักษาโรงพยาบาลเอกชนได้ โดยที่ไม่ต้องออกเงินของตัวเองนั่นเองนะครับตอนนี้ผมก็ใกล้วันที่ 20 มีนาคมขึ้นมาทุกทีแล้วนะครับผมสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆท่านใดนะครับผมที่อยากที่จะวางแผนประกันสุขภาพแบบเหมาจ่ายโดยที่ไม่มีเงื่อนไข co-payment หรือว่าร่วมจ่ายนะก็ช่วงเวลานี้คือช่วงเวลาที่ดีที่สุดที่เราจะเริ่มทำประกันสุขภาพได้แล้วนะครับผมตอนนี้ยังทันนะครับผมก็รีบเร่งกันเลยนะครับ